สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Group แล้วก็ Outliner แล้วก็ Tag นะครับในคลิปก่อนๆเราพูดถึงวิธีการเขียนวิธีการ modify เราคงเริ่มสังเกตเห็นว่าในขณะที่เรากำลังเขียนเส้นสายต่างๆใน SketchUp นั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปตอนแรกว่า SketchUp เนี่ยเราเป็นคนเขียนเส้นระนาบหรือ face เนี่ยมันเกิดโดยโปรแกรม generate ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนเส้นต่างๆแล้ว ไปเชื่อมต่อติดกันอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยโดยพื้นฐานของ SketchUp เนี่ยจะเชื่อมเส้นเหล่านั้นหรือระนาบเหล่านั้นเข้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการแยกแยะข้อมูลมันจะทำได้ยากมากนะครับ วิธีการที่ ดีที่สุดหรือเป็นพื้นฐานสำคัญของ SketchUp ก็คือแยกข้อมูลเป็นกลุ่มนะครับเราเรียกว่า Group นะครับ ในการแยกแยะข้อมูลใน SketchUp เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นได้สองลักษณะ ลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Group ก็คือทำข้อมูลเป็นกลุ่มก้อนแยกเอาไว้ คล้ายๆ Group ใน แคด Group ใน Revit อะไรประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีอีกอันที่แยกแยะข้อมูลได้อีกอันคือเราใช้สิ่งที่เรียกว่า Tag นะครับซึ่งชื่อเดิมของ Tag ก็คือ Layer นะครับเขามาเปลี่ยนในประมาณ SketchUp สองพันสิบแปด สิบเก้า จำไม่ได้ละนะครับก็เปลี่ยนจากคำว่า Layer เป็นคำว่า Tag แต่เรื่องเดียวกันก็คือการต้องการแบ่งกลุ่มก้อนของข้อมูล แต่ในพื้นฐานเริ่มต้นพวกเราต้องเข้าใจว่าการแยกข้อมูลโดย tag เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ข้อมูลไม่ติดกันนะครับ การที่ข้อมูลมันจะติดกันเนี่ยมันมันอยู่ที่ว่าถ้ามันอยู่ใน Group ก็ไม่ติดกัน แต่ถ้ามันไม่อยู่ใน Group มันก็จะเชื่อมติดกัน แม้ว่าจะอยู่คนละ tag ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแยกแยะข้อมูลจะเริ่มต้นด้วยการใช้ ใช้ tag เอ่อใช้ Group เป็นหลักนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้าง Group ก่อนว่าเราทำยังไงนะครับสมมติว่าเรามีโมเดลผมจะลองไปเขียนข้างๆก่อนนะครับสมมติเรามี เขียนง่ายๆเลยอาจจะมีกล่องสักกล่องนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการเอาเอาข้อมูลเนี่ยจะสังเกตเห็นมันแยกกันเป็นชิ้นๆถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะต้องการทำให้มันเป็นกลุ่มก้อนเราสามารถจะ เลือกกลุ่มนี้ครับ triple click ไปคลิกขวาแล้วก็เลือก make group มันก็จะเป็นกลุ่มก้อนเกิดขึ้นฉะนั้นพอมันเป็นกลุ่มก้อนหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่เราคลิกลงไปเราอยากจะ move มันนะครับมันก็จะไปทั้งก้อนนะครับในขณะเดียวกันถ้าผมจะ copy มันออกมา แล้วคราวนี้เราเลื่อนมันกลับเข้าไปติดกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงว่าโมเดลนี้มันจะผนวกติดกันเหมือนกับกรณีที่เรายังไม่ได้แยกกลุ่มนะครับนี้เราก็ดึงออกได้นะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องของการจัดการเป็นกลุ่ม ผมจะลองให้ดูอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำเป็นกลุ่มนะฮะเราคงเห็นไอเดีย วิธีการยกเลิกกลุ่มเราก็ง่ายๆนะครับเราคลิกไปแล้วคลิกขวาเลือก explode นะครับ explode มันก็จะกลายเป็น เป็นเส้นสายปกติ ทีนี้เวลาเป็นเส้นสายปกติ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าผม move มันกลับเข้าไป ที่นี่ นะครับ นี้พอเรา move กลับเข้าไปเนี่ย ผมไม่สามารถจะเลือกเฉพาะกล่องนี้แล้วมันติดกันไปแล้วนะครับ ถ้าเลือกแค่นี้จะทำได้ไหม move ออกมา ก็จะเกิดลักษณะสภาวะแบบนี้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นบน SketchUp ถ้าเราไม่จัดการเป็นเป็น Group ตั้งแต่แรกนะครับ เอาละโอเค อันนี้เป็นวิธีการเริ่มต้นนะครับโอเค ทีนี้เวลาเราได้กลุ่ม ผมจะ undo ไปก่อนนะครับ undo กลับไปตอนที่มันยังเป็น Group อยู่โอเคละนะครับนี่เป็น Group เวลาอยากจะแก้ไขข้อมูลในกลุ่มนะครับ วิธีการก็คือเราจะดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้โดยพื้นฐานของ SketchUp เวลาเราดับเบิลคลิกเพื่อจะ edit ข้อมูลในกลุ่ม สังเกตดูนะครับ ข้อมูลอื่นๆ รอบตัวเนี่ยมันก็จะ เฉด fade ลงไปนะครับ fade ลงไปทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ข้อมูลในกลุ่มเนี่ยเรากำลัง edit group นะนะครับ แต่เรายังคงใช้เส้นสายเหล่านี้ที่เราเห็นเงาเงาเนี่ยนะครับ เป็น reference ในการลากเส้น ไปเจอได้อยู่ดีนะครับ ทีนี้พอมันเป็นข้อมูลในกลุ่มหมายความว่าตอนที่เราเขียนอยู่ในนี้ มันก็จะตัดแต่งข้อมูลในกลุ่มแล้วนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นอันนี้ ดึงลงมา ก็จะเป็นการตัดแต่ง model ของกลุ่ม นะครับ อพอเราคลิกที่ว่างๆข้างนอกก็จะก็จะยกเลิกการ edit ผมจะลองเข้าไปดูใหม่คลิกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป เวลาเราเสร็จเรียบร้อยเราจะใช้วิธี คลิกขวาตรงกรอบที่เป็นเป็นเส้นประนี่ฮะคลิกขวาแล้วเราสามารถจะเลือก close group ก็ได้ หรือง่ายสุดก็คือไปคลิกที่ข้างนอกนะครับ ก็แล้วแต่กรณีบางทีเราไปอยู่ในเส้นสายที่แจมมากๆ แล้วเราไม่สามารถจะไปหาที่ว่างๆ เพื่อจะคลิกเพื่อออกจากการ edit ได้นะครับนั่นก็เป็นการแก้ไขข้อมูลในกลุ่มนะฮะ ทีนี้พอมาใน release ใหม่เนี่ยนะครับ สองพัน สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยมันก็เพิ่มฟังก์ชันอันก็คือ โดยปกติเราจะเห็นว่าเรามีโอกาสที่เราจะสร้างเส้นแล้วเผลอยังไม่ได้ทำ Group แล้วเส้นมันไปติดกัน การแก้ไขให้มันไม่ติดกันนะเป็นเรื่องยากมากเพราะมันต้องต้อง copy ออกมาลบของเดิมทิ้งแล้วก็จับไปต่อกันใหม่นะเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้เกิดการ ทำพลาด ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าวิธีง่ายสุดของใน SketchUp ในปัจจุบันก็คือใช้วิธีคลิกขวาที่ที่ว่างๆใด ๆนะครับ แล้วเลือกหัวข้อเลยว่า make group นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเรา make group ปุ๊บสังเกตดูนะครับ พื้นที่อื่นมันเทาหมด คือจริงๆ คือมันกำลังเข้าไป edit group group ซึ่งมันยังไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนะเป็นเป็นเป็นข้อมูลเรียกว่าเราเรียกว่า empty group หรือ group ที่ไม่มีข้อมูล หลังจากนั้นผมก็เริ่มลงมือเขียนนะครับยกตัวอย่างนะครับ สมมติผมจะเขียนอย่างนี้แล้วกัน จะวาดรูปอะไรก็ได้ ตอนนี้มันอยู่ในกลุ่มของมัน นะครับ โอเคขอ move นิดหน่อย ลองดูพอเป็นไอเดีย นะครับ ข้อมูลนี้เป็น Group ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานโดยที่เรา create empty group ได้เนี่ยก็จะช่วยให้จริงๆเป็นการช่วยลดข้อผิดพลาดหรือหรือพลั้งเผลอในการทำโมเดลแล้วมันเพลินมันไปผนวกติดกันโดยเราไม่ได้ทำ Group โดยปกติแล้วเราต้องไปที่ว่างๆ สร้างเสร็จทำให้ Group เสร็จแล้ว move กลับเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของ workflow เนี่ยอันนี้มันจะช่วยให้สะดวกขึ้นเพราะเราสามารถจะเขียนบนพื้นที่ที่เราต้องการเป็น reference ทั้งหลายแหล่ได้เลย โดยแน่ใจว่ามันเป็น Group แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเอเรื่องของ Group นะครับทีนี้เวลาเราสร้าง Group ขึ้นมาเนี่ยการบริหารจัดการ Group เนี่ยมันมันจะเริ่มเริ่มลำบากนะครับเวลาที่เราสร้าง Group เมื่อกี้ที่ผมสร้างไป สาม อันเนี่ยนะครับโดย default เนี่ยมันจะตั้งชื่อว่า Group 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 ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะบริหารจัดการโมเดลขนาดใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มลำบาก ผมจะให้ดูทางฝั่งที่เราเรียกว่า Outliner ตรงนี้นะครับ Outliner เนี่ยมันเป็น Windows ซึ่งเอา list ของ component กับ Group คอยดีกันเพลินผมยังไม่ได้พูดเรื่อง component นะครับ แต่ว่าในในคลิปถัดไปเราจะพูดถึงวิธีสร้าง component กันนะครับใน list เนี่ยจะแสดงข้อมูลที่เป็น Group กับ component นะครับถ้าเราสังเกตดูตรงนี้มันจะมีแบบนี้นะครับเริ่มต้นใน Outliner ก็จะมีชื่อไฟล์ที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็จะมีถ้าเป็นก้อนดำๆ อันนี้ก็คือ Group นะฮะซึ่งผมตั้งชื่อไปแล้วนะครับ ส่วนอันที่เป็นคล้ายๆเหมือนหน้าต่างนะครับ อันนี้คือ component นะครับงั้นเราสามารถจะมี Group ซ้อน Group ได้ เดี๋ยวค่อยดูวิธีการว่าทำยังไงนะครับเสร็จแล้วไอ้ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ดูรูปด้านข้างนะครับ ผมจะพยายาม move อันนี้มาเพื่อให้เห็นไอเดีย สังเกตดูนะฮะ อันนี้ที่ผมเลือกไปมันจะไฮไลท์ตัวนี้อยู่ มันตั้งชื่อว่า Group อันนี้ก็ Group นี่ก็ Group ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือระหว่างที่เรากำลังทำงาน เวลาเราคลิกขวา make group ปุ๊บมันจะใส่ชื่อเป็น Group ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ควรจะมาใช้ Outliner rename มัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอันนี้ผมเรียกว่าเป็น box สองแล้วกัน สมมติอย่างนี้นะครับ โอเค ถัดมาอันนี้นะครับ เราสามารถจะใช้ Outliner ในการเลือก แล้ววิธีการเลือกโมเดลผมมี Group อยู่สอง Group ที่ผมสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ ถ้าผมคลิกที่นี่จะเห็นว่ามันจะไฮไลท์เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะ คลิกที่นี่มันไฮไลท์ตัวนี้นะฮะ ผมคลิกอีกตัวจะไฮไลท์อีกตัว เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถจะใช้ Outliner เนี่ยในการเลือกชิ้นส่วนด้วยก็ได้นะครับ เราจะลองเปลี่ยนอันนี้นิดหน่อย อันนี้เป็นสมมติว่าเป็น ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น chamfer box กัน โอเค ส่วนอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น box เฉยๆนะครับ rename box โอเค เราจะสังเกตเห็นว่าเวลามันเป็นชื่อแบบนี้การที่เรามองเห็นมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นเพราะเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเราอาจจะเลือกจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ นะครับ นอกจากนั้นในขณะที่โมเดลมันเริ่ม complex นะครับเราสามารถที่จะ edit ข้อมูลของ Group โดยปกติแล้วเมื่อกี้นี้ผมทำให้ดูก็คือเราต้อง double click ที่ตัวโมเดลใช่ไหมครับทีนี้เวลาโมเดลซ้อนกันเยอะๆเนี่ยการที่เราจะเข้าไป edit Group บางทีมันยาก วิธีการก็คือว่าเราสามารถที่จะ double click ไปบนชื่อบน Outliner เช่นสมมติผมต้องการ edit ตัวนี้ ผม double click ที่นี่เลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเท่ากับผม double click ตัวโมเดลนี่แหละแต่ผมไม่ต้อง double click ที่ตัวโมเดลจริงผมทำที่ชื่อแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันจะไฮไลท์เป็นสีฟ้าฟ้าตอนนี้หมายความว่าเราอยู่ใน edit ของ Group ตัวนั้นนะครับ ผมจะลองใหม่ผมจะลองไปที่ box เฉยๆ double click นะครับเหมือนกันผม double click ที่ชื่ออ๋อโทษที double click ที่นี่นะครับที่ที่ไอคอนขออภัยถ้า double click ที่ชื่อใน release ใหม่มันจะเป็นเป็นการไป rename นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะ edit ตัวไหนก็ได้ใน Outliner นะครับ ถัดไปสมมุติว่าผมผมต้องการให้ข้อมูลของไอ้กล่องสองอันเนี่ยมันเป็น มันเป็นพวกเดียวกันนะครับมันเป็นมันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเพราะจะทำได้หลายวิธีนะครับสมมติผมบอกอันนี้มันชื่อว่าอันนี้คือชื่อว่า chamfer box อันนี้ชื่อว่า box เฉยๆแต่ผมต้องการสร้างกลุ่มใหม่ ชื่อว่า all box สมมตินี้นะครับผมอาจจะสร้างกลุ่มใหม่โดยการคลิกขวา แล้วก็ที่ว่างๆนะครับคลิกขวาที่ว่างๆแล้วเลือก make group แน่นอนผมได้ group ใช่ไหมครับแล้วผมไม่ทำอะไรเลยไม่ต้องแล้วแล้วผมก็มาที่นี่ มันชื่อ group ใช่ไหมครับผมจะตั้งชื่อ group เฉยๆอ่าเดี๋ยวโทษทีนะครับ make group ลืมไปขออภัยผมต้องเขียนอะไรไปนิดหนึ่งก่อน นะครับ make group เสร็จแล้วผมจะลองเขียนขีดเส้นไปนิดนึงก็ได้นิดหนึ่ง ให้มี entity นิดหน่อยนะครับ เอาล่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมมีไอ้ชิ้นนี้ก็คือชื่อว่า group ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นคำว่า all box สมมตินะครับตั้งชื่อเป็น all box อย่างนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้ใน all box เนี่ยจริงๆผมต้องการเอา box สอง box กับ box สอง chamfer box ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะวิธีก็คือผมคลิกตัวนี้กด control คลิกก็ได้ นะครับทั้งหมดนี่แล้วผมก็ลากมัน drag มันไปโทษทีนะครับจริงๆต้องทำที่ไอคอนขออภัย Drag มันไปใส่ใต้ all box นะครับตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าเราสังเกตดูนะครับ ผมมี all box ก็คือถ้าผมคลิกที่นี่มันจะไฮไลท์ทั้งตัวนะฮะเป็นกลุ่มก้อนนี้ นะครับ ทั้งก้อนของกลุ่มข้อมูลนะครับเพราะมันมีเส้นอยู่นิดนิดนึงนะครับ ผมลองสังเกตดูไหมมันมีเส้นตรงนี้ ผมอาจจะเอาเส้นออกก็ได้นะครับ ผมดับเบิลคลิกไปที่กลุ่ม แล้วผม delete เส้นนี้ทิ้งไป นะครับ โอเค ตัว bounding box มันจะขยับตามตามจำนวนข้อมูลที่อยู่ในนั้นนะครับ ผมสามารถที่จะดับเบิลคลิกที่นี่เพื่อ edit ทั้งก้อน ในขณะเดียวกันนะครับ ผมสามารถที่จะดับเบิลคลิก สมมติผมอยากจะ edit ไอ้ box ตัวบน ซึ่งผมตั้งชื่อว่า box สอง นะครับ ผมสามารถจะดับเบิลคลิกมันลงไปที่นี่เลยนะครับ เราก็สามารถจะเข้าไป edit ข้อมูลใน Group ย่อยได้ นี่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ Outliner เราทำไง ผมจะทำให้ดู สมมติถ้าเราเริ่มต้น อันนี้มันเป็น Group ใหญ่ ชื่อว่า all box ผมต้องดับเบิลคลิกหนึ่งทีเพื่อจะ edit all box แล้วผมก็ดับเบิลคลิกตัวนี้อีกรอบ เพื่อจะเข้าไป edit ของที่อยู่ข้างใน เป็นชั้นๆลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราเข้าถึงผ่านทาง Outliner มันเร็วกันมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการ organize ข้อมูลได้ ในขณะเดียวกันทางด้านหน้า ของ Outliner นะครับ ใน Release ปัจจุบันเนี่ยเขาจะมี รูปลูกลูกตาเนี่ยนะครับ เพื่อใช้ในการเปิดปิด หรือ hide object ได้ทันที เช่น สมมติผมไม่ต้องการดู box สอง ผมสามารถจะคลิกที่นี่ เห็นไหมครับ ผมสามารถที่จะปิดโมเดลโดยใช้ที่นี่เลยนะครับ ในการที่จะแสดงอะไรไม่แสดงอะไร ที่สำคัญก็คือการที่เรา control outliner ตัวนี้ว่าอะไรเปิดเห็นไม่เห็นอย่างไรก็ตามเนี่ยมันบันทึกไว้กับ scene นะครับ ซึ่ง scene ตัวนี้มันจะช่วยให้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีตอนเราพูดเรื่อง display control นะครับ scene ตัวนี้มันจะช่วยเก็บเอาไว้ว่าสถานะว่าเราเห็นอะไรไม่เห็นอะไร เพราะฉะนั้นเราสามารถจะจัด scene ว่าอันนี้เห็นเฟอร์นิเจอร์อีก scene นึงไม่เห็นเฟอร์นิเจอร์อะไรทำนองนี้ ผ่านทาง outliner ที่ว่าได้เช่นกันนะครับ ผมจะลองลบชิ้นส่วนนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูที่ผมทำโมเดลนี้ไว้ ทำเล่นๆนะครับ ดูว่าเราจัดการยังไง โดยที่ตอนนี้ผมมี Data อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองเอามาใกล้ๆถอยไปนิดนึงให้เราพอมองเห็นนะครับ นี่เป็นโมเดล โมเดลไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวลอง pan ดูนิด โอเค นะครับ ผมทำอันนี้ว่าตั้งชื่อว่าเป็น beam ชั้นหนึ่งกับ beam ชั้นสอง คอลัมน์ชั้นหนึ่งกับคอลัมน์ชั้นสอง ลองสังเกตดูนะครับ สมมติว่าผมปิดอันนี้ นะครับ beam ชั้นหนึ่งนะครับ beam ชั้นสองเห็นไหมฮะ คอลัมน์ชั้นหนึ่ง นะครับ คอลัมน์ชั้นสองนะครับ โอเค ผมมีตรง นะครับชั้นหนึ่ง เซตที่หนึ่งตรงเซตที่สองนะฮะเพราะพอเราจัดการข้อมูลถามว่าข้างในมีอะไร ผมยกตัวอย่างเช่น beam ชั้นสอง ถ้าเราคลี่ออกมาดูในนั้นก็เต็มไปด้วยด้วย beam ย่อยๆนะครับ ผมจะลองคลิกดูว่ามันคืออะไร เห็นไหมฮะ จะเห็นเป็นชิ้นๆ เห็นไหมฮะ เป็นชิ้นๆแต่ละอันนะครับ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าถึงโมเดลก็จะง่ายขึ้นเพราะเราจัดการมันเป็นกลุ่มนะครับ ผมอยากจะแสดงผลตรงนี้ไม่อยากจะดูส่วนที่เป็นชั้นสองผมปิดชั้นสองไป นะครับ ผมอาจจะปิดอันนี้ ปิดชั้นสองไปนะครับเสาชั้นสองผมอาจจะปิดไปผมก็เห็นเฉพาะชั้นหนึ่งผมเปิดคานชั้นหนึ่งอ่ะโอเคชั้นสองไม่ดูนะฮะแล้วก็จะกลายเป็นโมเดลซึ่งเห็นเฉพาะชั้นหนึ่ง นะครับเราสามารถจะใช้เทคนิคนี้ของการใช้ Outliner ในการควบคุมองค์ประกอบที่เราจะแสดงผลใน ใน grouping ของมันเสาคานพื้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ในขณะเดียวกันนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการจัดการ Outliner นะครับในขณะเดียวกันเราสามารถจะแยกข้อมูลด้วย tag ได้อีกถ้าดูข้างบนนี่ tag นะครับหรือ ในชื่อของ layer เดิมนะครับนี่ถามว่า tag หมายความว่าไง สังเกตดูนะครับผมมี ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งที่เป็น sub structure ชั้นหนึ่งที่เป็น main ผมจะลองให้ดูถ้าผมปิดชั้นหนึ่งที่เป็น main เห็นไหมฮะชั้นหนึ่งที่เป็น sub นะผมอาจจะหมายถึงว่าพวก sub structure ทั้งหลายแหล่ไว้อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ บางคนดูดูเผินๆบอกว่าอ้าวมันก็เหมือนกับ เหมือนกับที่ผมทำบนแท็กเอ่อ outliner เมื่อกี้ใช่หรือเปล่ามันคล้ายกันมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าใน outliner เนี่ยเราแบ่งตามตามกลุ่มข้อมูลเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าในแท็กเนี่ยเราสามารถจะไอ้กลุ่มข้อมูลย่อยๆเหล่านี้มารวมกันเช่น ในชั้นหนึ่งเราอาจจะมีกลุ่มข้อมูลหลายอันมีเสาคานพื้นที่อยู่ในชั้นหนึ่ง แต่เราอาจจะมาเรียกทั้งหมดอยู่ใน layer ชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะบริหารจัดการข้อมูลได้ง่ายขึ้นโดยโดยผ่านทางแท็กนะครับทีนี้แท็กเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราไปใช้ทำอะไรเราอาจจะไป display เป็น แยกระหว่างโครงสร้างกับงานระบบเราแยกระหว่าง งานที่เป็น core structure กับงานที่เป็น sub structure อะไรทำนองนี้ก็สุดแท้แต่วัตถุประสงค์ที่พวกเราจะเอาไปใช้งาน แม้กระทั่งเป็นการนำเสนองานนะครับในเชิงของสถาปัตยกรรมเราอาจจะบอกว่า layer นี้ แท็กนี้โทษทีนะครับแท็กนี้เนี่ย เก็บข้อมูลของชั้นหนึ่งทั้งหมดพอเราอยากอยู่ชั้นสองเราก็แยกข้อมูลของชั้นสองออกมานอกนั้นก็ปิด layer ที่ไม่เกี่ยวข้อง แท็กที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างแท็กนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากสร้างแท็กใหม่ นะครับตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าผมมีแท็ก นะครับ วิธีง่ายๆคือคลิกตรงเครื่องหมายบวก นะครับเวลาคลิกตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยมันก็จะขึ้น default มันจะขึ้นคำว่าแท็กหนึ่งแท็กสองอะไรก็แล้วแต่เราก็ตั้งชื่อไป สมมติเราบอกว่าอันนี้เป็น foundation จริงผมยังไม่ได้เขียนเลยนะเขียนไปก่อนสมมติ foundation โอเคนะครับ ผมจะได้ layer ใหม่นะครับ tag ใหม่ โทษทีผมติดคำว่า layer เอ่อเราได้เราได้ tag ใหม่นะครับ ใน tag อันนี้วิธีการที่เราจะเขียนเนี่ยนะครับข้างหลังเราจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์เป็นไอคอนรูปดินสอ ก็คือถ้าเราคลิกที่คอลัมน์นี้ในใน tag รายการไหนก็ตาม ก็แสดงว่าอันนั้นเป็น current นะครับ เป็น current ก็หมายความว่าถ้าผมคลิกที่นี่แล้วผมวาดอะไรลงไปก็ตามมันมันจะบรรจุอยู่ใน tag นี้นะครับ ยกตัวอย่างให้ดู สมมติผมเขียนสี่เหลี่ยมสักอัน ง่ายๆนะครับ โอเค ไม่ได้ทำอะไรนะครับ สี่เหลี่ยมนี้จะอยู่ใน layer นี้นะครับผมจะลองดูง่ายๆว่าผมจะลองสร้างอีกสัก layer หนึ่งนะครับ สมมติผมตั้งชื่อว่าเป็นเข็มเหมือนกันพายสมมตินะฮะ แล้วผมก็คลิกตรงนี้ก็จะเป็น current ผมจะลองเขียนง่ายๆสมมติว่าพายเป็นอะไรอ่ะ เป็นแท่งทรงกระบอกแบบนี้นะครับ โอเค อันเนี้ยมันอยู่ใน layer pile อันนี้อยู่ใน layer foundation นะครับ ผมจะลองปิด layer foundation ดู สังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะอ่าก็ปิดได้ pile เนี่ยจะปิดไม่ได้ เพราะว่ามันจะฟ้องว่าอันนี้เป็น current นะครับ ก็โอเค ผมจะลองย้าย current ไปที่อื่นก่อน เพื่อจะได้ลองดูนะครับ ผมลองปิด pile นะครับ ปิด foundation นะฮะ เราก็จะจัดการกลุ่มของข้อมูลได้ง่ายขึ้นผ่านนัน tag ถ้าอันไหนเราไม่ใช้ เช่น อาจจะสร้างขึ้นมาผิดโดยไม่ได้ตั้งใจเราก็คลิกที่เครื่องหมายลบ ยกตัวอย่างเช่น สมมติพายนี้นะครับ แล้วผมไปกดเครื่องหมายลบ โปรแกรมมันจะเตือนนิดหน่อย เนื่องจากว่าในในใน tag pile เนี่ยมันมีไอ้ object อยู่เนี่ยก็ถามว่าจะให้ทำไงหนึ่งก็คือ assign ไปอยู่ที่ tag อื่นไหม default ของ SketchUp เนี่ยสมัยก่อนมันชื่อว่า layer มันจะมี layer ศูนย์ซึ่งเป็น default layer นะครับ ใน release ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนจาก layer เป็นคำว่า tag แล้วก็ไอ้คำว่าศูนย์ไม่มีละ มันก็จะเป็นคำว่า untag แทน ก็คือเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ พูดง่ายๆคือยังไม่ได้จัดกลุ่มนั่นเองนะครับ อีกอันก็คือ delete entity ก็คือหมายความว่าถ้ามีอะไรอยู่ก็ delete ไปเลยอันนี้ว่าก็ก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเผลอ delete ไปก็ของหายหมด เราอาจจะทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ มันจะย้าย มันจะไม่ลบ มันจะลบ layer นี้ทิ้ง แต่ก่อนลบเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ layer untag ผมจะลองทำให้ดู โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ layer pile ผมหายไปแล้วนะครับ แต่ untag ตัวเนี้ยนะผมจะลองย้าย current layer ผม untag ตัวนี้ลองสังเกตดูนะครับ เวลาผมปิดนะมันก็จะมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการจัดการนะครับในขณะที่เราพยายามจะจัดการกับข้อมูลใน tag นะครับ บางครั้งอาจจะพบว่าแล้วมันดูดูมอโมเดลแล้วจะรู้ได้ไงมันอยู่ใน tag ไหนนะครับ วิธีง่ายที่สุดก็คือมันจะมีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมาย ลูกศรตรงนี้ที่เป็น detail เนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกมาดูมันจะมีรายการอันหนึ่งที่เขียนว่า color by tag ถ้าเราเลือก color by tag มันจะเปลี่ยนโมเดลเราเนี่ยให้เป็นสีตามตามคอลัมน์นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอันไหนอยู่ที่ไหนนะครับ เช่นกรณีผมยกตัวอย่างเช่น <coughs> สมมติอันนี้จริงๆมันควรจะอยู่ layer เสาไอ้แดงๆเนี่ยนะครับ สมมติจริงๆมันควรจะอยู่ layer คอลัมน์ชั้นหนึ่งซึ่งมันจะต้องในที่นี้มันต้องเป็นสีน้ำเงิน นะครับ เราทำไงบ้างนะครับ วิธีการย้าย layer เราก็ง่ายๆเลยครับ เลือกข้อมูลตรงนี้นะครับ เลือกให้หมด เดี๋ยวนะครับหนึ่ง สอง สามเลือกให้หมด เสร็จแล้วผมไปที่ entity info จะมันจะบอกว่าข้อมูลเดิมมันเนี่ยอยู่ layer untag ที่เราเพิ่งย้ายไป ถ้าพอจำได้เมื่อกี้นี้ ผมบอกจริงๆ มันควรจะอยู่ layer ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกลงไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าข้อมูลเนี่ยเราจัดการถูกต้องนะครับ อันนี้ color by tag เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ ถ้าเราหลังจากเรา ตรวจสอบโมเดลเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ยกเลิก color by tag ออกไป หมายถึงกลับไปที่สีสันแบบเดิมนะครับเปิดตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ material ใดๆ ไม่ได้เทสีไม่ได้อะไรลงไป มันก็เลยอาจจะยังเป็นโมเดลขาวๆธรรมดานะครับ โอเคนะครับ <coughs> ทีนี้พวกเราคงเริ่มเริ่มพอเห็นไอเดียนะครับว่าการใช้ Outliner ร่วมกับ Tag เนี่ยจะทำให้พวกเราจัดการกับข้อมูลได้ สะดวกรวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนองาน ไม่ว่าจะเป็นการ edit ของเราก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น แต่เพียงแต่ว่าลักษณะการแบ่งก็คงขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราจะนำข้อมูลไปใช้เป็นหลักมากกว่า บางคนอาจจะใช้หลักการของของ บิม แบ่งโมเดล เช่นเอา Outliner แบ่งตาม building element แล้วก็เอา tag มาแบ่งตาม ชั้นของอาคารก็ก็มีคนทำทำนองนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีสูตรตายตัวว่าเราจะแบ่งยังไง แต่ว่าโดยพื้นฐานคือเราควรจะเอา tag กับ Outliner มาช่วยเราเป็นพื้นฐานในการทำงานนะครับ แทนที่จะเขียนไปเฉยๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานทั่วไปของเรื่อง เรื่อง Outliner นะครับ แล้วก็ tag นะครับ ในคลิปถัดไปเราจะไปพูดถึงเรื่องของเครื่องมือช่วยในการ เขียนใน SketchUp กันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ